ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามกีฬา หัวหมากนะครับ สวัสดีครับ <laughs> วันนี้ก็จะเป็นวันที่เราจะมา test แผ่น blank นะครับ เป็นแผ่นที่ผมสั่งผลิตมาเพื่อจะทำเป็นแบรนด์ของผมนะครับผม ต้อง เอามา test เล่นเองให้ผ่านก่อน โดย บอสนะครับผม แต่เดี๋ยวผมก็จะลองเล่นด้วย นี่ครับ ต้นกับ เพชรนะครับผม อย่าลืมไปติดตามช่องเพชรนภัสนะครับ เดี๋ยวผมจะฝาก
เอ้าช่องผมด้วย
ช่องไว้ <laughs> ขั้นตอนการติด grip tape ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองใส่ truck เล่นดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง
Okay.
ตอนที่แผ่นมายังไม่ได้ลอง test นะครับ ผมดูจากทรงแผ่นนะครับ สำหรับผมผมถือว่าชอบเลยนะครับผมแต่เดี๋ยวเราจะไปลองใส่ truck และลองมายืนลองเล่นดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง นี่ครับ มีน้องมานั่งดูพี่บอสประกอบแผ่นสเก็ตด้วยนะครับ เล่นสเก็ตมากี่ปีแล้วครับ หนึ่งปี เจ๋งเลย โอเค เดี๋ยวไปลองกัน พี่บอสก็ประกอบเสร็จแล้ว แต่เดี๋ยวรอบอส warm ก่อน แต่ผมจะเอาไป test ดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไง โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปรอดูกัน เดี๋ยวผมจะไปลอง test ollie ดูก่อนว่ามันจะได้หรือเปล่า
Okay.
ถือว่า ollie ได้ติดเท้า เดี๋ยวไปลองดูหลายๆท่าเลยว่ามันจะทนทานแค่ไหน ทรงแผ่นก็ได้อยู่ ไม่ยวบตอนยืนนะครับผม แต่สติดีจัด โอเคเดี๋ยวไปลองกันเรื่อยๆ ตีลองตีลอง เฮ้ย โอเคเดี๋ยวผมจะมาลอง ที หกสิบ ลงบันไดสองขั้นนี้ดูนะครับว่าจะได้หรือเปล่า หรือว่าผมเองที่จะเล่นไม่ลง พักบอสแข็งมาก โอเคผมว่าแผ่นเบาจัด ไม่หนักเลย แผ่นไม่หนักเลยนะ ตอนแรกคิดว่าแผ่นแบบพอใส่ truck แล้วจะหนัก three sixty ลง step เมื่อกี้จะเกินรอบเอา ไหนบอสโชว์แผ่นให้ดูหน่อยดิ เนี่ยมันเป็นแผ่นไม้ เปล่าๆเลยนะครับถ้าสำหรับใครที่จะเอาไป custom อะไรก็สามารถทำได้นะครับ หรือจะไปพ่นสีเองก็ได้เป็นไม้เคลือบมานะครับผม
Okay.
วันนี้ก็เอามา test เรื่องคุณภาพนะครับว่ามันจะ ผ่านเท้าผมหรือเปล่า ได้เรื่อยๆเลย
แผ่นแม่งเฟี้ยวเลยอะ
มันลื่นใช่ไหม
ลื่น
น่าจะเป็นเพราะว่ามันเคลือบเคลือบอะไรมาเนี่ย เคลือบสี ก็ feel แผ่นใหม่ ตามแบรนด์อื่นๆแหละผมว่า ถือว่าโอเคเลยครับ ไม่รู้สึกว่าแผ่นงอเลยนะครับท่าเมื่อกี้ โอเค เดี๋ยวเราก็ เรื่อยๆเลย นี่ครับ ก็ที่ผมเอามาทดลองเองกับเพื่อนๆก็อยากให้ทุกคนมั่นใจนะครับ ตัวผมเองก็อยากให้ มั่นใจด้วยนะครับ ว่าสามารถเล่นได้จริงนะครับ ใช้งานได้จริง โอเคครับ คลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปที่ไม่ยาวมากนะครับ เป็นคลิปที่ผมเอาแผ่นที่ผมสั่งผลิตมาทดสอบทดลองเล่นดูนะครับ ว่าจะผ่านเท้าผมหรือเปล่านะครับ กับเพื่อนๆนะครับผม โดยส่วนตัวผมเล่นเองที่ลอยๆ และลงมาบน coping นะครับ ก็รู้สึกว่าแผ่นไม่ได้งอหรืออะไรเลยนะครับผมน่าจะทนทานเท้าผมอยู่นะครับ เรื่อง concave ก็ถือว่าโอเคเลย เล่น street flip อะไรไม่มีปัญหาแผ่นค่อนข้างที่จะเบาด้วยใช่ไหม เบาแต่ว่าก็ไม่งอนะครับผม โอเคครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ฝากติดตามเพจใน Facebook ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามนะครับ มีอะไรเราจะคอยอัปเดตกันนะครับผม ตอนนี้ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะครับ ฝนตกแล้วนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ